สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า BENELLI LEOCINO500 Trail นะฮะรถคันนี้ครับจดทะเบียนปี 2020 เลขไมล์ 19,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับผม เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาครับ 19,958 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับหน้าจอเรือนไมล์นะครับสวยใสไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์นะครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวฟังก์ชันการใช้งานครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกตินะฮะหัวโช้คสวยครับนี่ฮะแทบไม่มีรอยขันรอยสวิตเลยแผงข้อบนเดิมสวยไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับกุญแจครบ2ดอกครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมนะฮะตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์รวมถึงมือเบรกเป็นของเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนนะครับประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนรางนะครับชุดสีถังเดิมสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบฝาถังสวยครับนะฮะตัวถังเนี่ยก็จะมีรอยจากการใช้งานนะครับนี่ฮะมีรอยบ้างจากการใช้งานแต่ว่าไม่มีบุบลักยิ้มนะครับเบาะนั่งนะครับเบาะซ้อนต้องบอกว่าเป็นหนังเดิมอันนี้มีนวมด้านหลังเพิ่มมาให้ด้วยสำหรับผู้ซ้อนฮะที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งนะครับจากนี่ฮะ GS Enduro นะครับพร้อมกับแหลกขายึดแบบตรงรุ่นครับที่สำคัญครับมีที่วางแขนด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ มาสบายมากๆครับเหมาะสำหรับคนซ้อนเลยคันนี้ชิวหน้าแต่งนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full LED ครับแทบไม่มีรอยหินเช่นเดียวกันคันนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าเป็นออปชั่นเสริมนะครับกระบอกโช้คด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าเดิมครับนี่ฮะยางหน้าหลังครับ นี่ครับเป็นยางชุดที่2นะครับสภาพอยู่ที่ประมาณ 80% ครับเกือบเต็มนะฮะขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับซี่ลวดสวยครับมีคราบดำมาเล็กน้อยครับสนิมนิดหน่อยครับแต่รวมถือว่าสวยจานเบรกด้านหน้าครับต้องบอกว่าแทบไม่สึกเลยนะครับ 19,000 กิโลเมตรแท้ครับขอบล้ออ่ะขอไปครับ <coughs> กระบอกโช้คด้านล่างฝั่งขวานะครับไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จนถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมอากาศหม้อน้ำด้านหน้านะครับนี่ฮะหม้อน้ำสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะครับคอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างตรงถึงกันล้มด้านข้างแต่งด้วยนี่แกนเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับสีเดิมแน่นอนครับพักเท้าขวาครับไม่มีแตกหักยางเต็มคันเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมนะครับนี่ฮะเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ นะครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นยังไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีนะฮะ ไม่มีสะดุดเลย โอ้โห สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังแต่ว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งซี่ลวดสวยครับมาครับยางหลังครับนี่ฮะ 80% ครับเกือบเต็มนะฮะท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาครับฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์ครับเดิมๆติดรถมาจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับไม่มีแตกหักแน่นอนครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมนะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะฮะนี่ครับ crash bar ด้านข้างฝั่งซ้ายสวยนะครับมาดูหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็บอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับสัมผัสกับด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้นะฮะอยู่ที่ 109,000 บาทเท่านั้นพร้อมของแต่งจัดเต็มแบบนี้ครับดาวน์เริ่มต้นเพียง 43,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ครับฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบที่สำคัญครับฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกและคุณมองหา LEOCINO500 รุ่น Trail แบบนี้ผมบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็มาพร้อมกับออปชั่นที่เป็นของแต่งด้วยมาเลยครับ Thunderbike นนทบุรีครับแล้วเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ